ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คำตากล้าฟาร์มนะครับ ช่วงนี้นะครับคำตากล้าฟาร์มเราก็เพาะกล้ามะละกอแขกนวลดำเนินนะครับ ที่ส่งเตรียมส่งลูกค้าที่จองเข้ามานะครับ ของรอบ รอบวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ธันวานะครับ ตอนนี้เรามาอัปเดตให้ดูนะครับ อันนี้เราก็เพิ่งหยอดไปได้ประมาณ อันหนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วก็มีลูกค้านะครับที่มาขอรับไปก่อนนะครับ สี่ร้อยถุง นะครับ ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถุง นะครับ ในล็อตแรกวันที่ ยี่สิบ ธันวานะครับ เรามีบริการจัดส่งนะครับ จัดส่ง ทั่วประเทศนะครับ โดยอัตราค่าบริการก็จะเป็นบวกค่าขนส่งค่าตะกร้านะครับ ตกเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง บาทนะครับ ต่อถุงนะครับ รวมค่าส่ง นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะพาเดินดูคร่าวๆก่อนนะครับ ต้นกล้าของเขาก็เพิ่งได้หนึ่งอาทิตย์ ก็จะประมาณนี้ครับ ทยอยออก จะอยู่ที่สอง เออจะอยู่ที่ อ่า สามถึงสี่ต้นนะฮะ ต่อ ต่อถุง นะครับ ก็กำลังทยอยออกนะ เรากำลัง ตอนนี้เรากำลังจะเพาะรอบที่สองนะครับ นัดรับรอบเดือนธันวา ประมาณปลายปลายเดือนธันวานะครับ มีอยู่ประมาณ ห้าพัน ถุงนะฮะ กำลังทำการบ่มเมล็ด แล้วก็กำลังเตรียมถุงเพาะอยู่ ล็อตนี้มี สองพัน ถุง ล็อตแรกมี สองพัน ถุง แต่ว่าลูกค้ามารับไปแล้ว สี่ร้อย นะครับ จะเหลืออยู่ หนึ่งพันหกร้อย ถุง นะครับ ประมาณนี้ ใครต้องการก็ลองทักเข้ามาคุยนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ